ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์กับคุณครูผึ้งนางสาว Praewram Mkn ค่ะ
ในสัปดาห์นี้เรายังอยู่กันในหน่วยข้าวเหมือนเดิมค่ะ และในวันนี้คุณครูผึ้งจะมาสอนในเรื่อง ข้าวที่เด็กๆรู้จัก จะมีข้าวชนิดไหนบ้าง ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ มาดูข้าวที่เด็กๆรู้จักกันอยู่แล้ว นั่นก็คือข้าวเปลือก ข้าวสาร และข้าวสวยใช่ไหมคะ ทีนี้มาทำความรู้จักกับข้าวเปลือกกันค่ะ ข้าวเปลือกได้จากการเก็บเกี่ยวมาใหม่ๆจากทุ่งนา จะมีลักษณะเป็นเมล็ดสีเหลืองนั่นเองค่ะ และเมื่อเราได้เมล็ดข้าวเปลือกมาแล้ว เราก็จะนำมาทำการสีค่ะ เพื่อที่จะทำให้ได้เมล็ดข้าวสารที่เป็นสีขาวสวยแบบนี้ และเมื่อเราจะรับประทาน เราก็นำข้าวสารไปหุงในหม้อหุงข้าว ก็จะได้ข้าวสวยแบบนี้ค่ะ น่าทานไหมล่ะคะ ต่อมาคุณครูจะพาเด็กๆมาทำความรู้จักกับข้าวชนิดต่างๆค่ะ ชนิดแรกคือข้าวกล้อง เมื่อทำการสีแล้ว เราจะได้เมล็ดข้าวสารที่เป็นสีม่วงในลักษณะดังรูปภาพนี้นะคะ และเมื่อนำมาหุงก็จะเป็นเม็ดที่สวย ข้าวกล้องนี้มีประโยชน์มากค่ะ และทำให้เราอิ่มเร็วด้วย ส่วนภาพที่เด็กๆเห็นอยู่นี้เรียกว่าข้าวเหนียวค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นเมล็ดสีขาวขุ่น และเมื่อเรานำมานึ่งก็จะสามารถปั้นเป็นก้อนได้ เพราะมันเหนียวนั่นเอง เหมือนกับที่เราไปซื้อจากตลาดมารับประทานนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นข้าวเจ้าค่ะ จะมีลักษณะเมล็ดที่ขาว แต่จะมีสีที่ใสกว่าข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็จะเป็นเมล็ดที่เล็กกว่าข้าวกล้องด้วย เมื่อเรานำมาหุงแล้ว จะมีความหอมน่ากินมากๆเลย ซึ่งเด็กๆคงคุ้นเคยมาก เพราะส่วนใหญ่ก็จะรับประทานข้าวเจ้ากันใช่ไหมคะ ซึ่งข้าวเจ้านี้เมื่อหุงแล้วจะเรียกมันว่าข้าวสวยนั่นเองค่ะ มาถึงการบ้านของเราในวันนี้ คุณครูอยากจะให้เด็กๆถ่ายคลิปวิดีโอ แล้วบอกสิคะว่าเด็กๆชอบทานข้าวชนิดไหนบ้าง เช่น ข้าวเหนียว ข้าวสวย หรือว่าข้าวกล้องคะ จากนั้นส่งคลิปวิดีโอมาที่ไลน์กลุ่มของเราเหมือนเดิม แล้วคุณครูจะรอชมนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ